คัมภีร์นักล่า ปืนหนัก ลูกเล่นใหม่ใน Monster Hunter Wilds เราสามารถขี่นกแล้วยิงปืนรัวๆได้เลย ขี่นกเข้าไปแล้วสามารถกระโดดเกาะหลัง monster ได้ กระหน่ำแทงรัวๆเพื่อสร้างบาดแผลหลายจุด ปิดท้ายด้วยการโจมตีจัดหนักก่อนลงจากหลัง monster ยิงจอจอระยะประชิด เมื่อใช้งานปืนหนักการเคลื่อนที่จะช้ามาก เก็บปืนแล้ววิ่ง พอมีโอกาสค่อยดึงปืนออกมายิง กดเล็งเป้าแล้วกดยิง สังเกตจำนวนกระสุนให้ดี พอยิงกระสุนหมดแล้วก็ทำการ reload กระสุนเพื่อยิงอย่างต่อเนื่อง เทคนิคเพิ่มความพริ้วของปืนหนัก ยิงหนึ่งชุดกดกลิ้งกลิ้ง ยิงเสร็จแล้วกระโดดหลบเคลื่อนที่ เพื่อไม่ให้ monster เข้าถึงตัวเราได้ แต่แนวทางการเล่นของปืนหนัก น่าจะเหมาะกับการยืนประจันหน้าต่อสู้มากกว่า ปักหลักยิงแล้วกดป้องกันให้ถูกจังหวะจะสามารถยิงสวนกลับได้ กดป้องกันให้ถูกจังหวะ ปืนหนักจะสามารถใช้งานได้เหมือนโล่เลย ป้องกันไว้ได้หมดแล้วสวนกลับไป และลูกเล่นใหม่ของปืนหนักในภาคนี้คือการติดตั้งอุปกรณ์เสริมทำให้สามารถยิงรัวๆด้วยท่า Wyvern Heart Ignition ยิงได้ยาวจนกว่าเกจสีฟ้าด้านขวาล่างจะหมด ซึ่งอุปกรณ์เสริมของปืนแต่ละกระบอกก็จะไม่เหมือนกัน อย่างเช่นกระบอกนี้จะเป็นท่า Wyvern Piercer Ignition ยิงกระสุนเจาะทะลุทะลวง และปืนแต่ละกระบอกก็จะมีกระสุนพิเศษแบบที่สอง เมื่อติดตั้งอุปกรณ์เสริมแล้วทำการชาร์จยิงจ่อๆระยะประชิด นี่คือท่า Wyvern Counter Ignition ถ้ากะจังหวะดีๆ สามารถสวนกลับ monster ได้ และสำหรับปืนบางกระบอก ท่าที่สองอาจจะเป็น Wyvern Blast Ignition ยิงกระสุนระเบิดใส่ monster รัวๆ และกระสุนพิเศษแบบที่สาม กดโฟกัสเล็งโจมตีที่บาดแผลของ monster หลังจากนั้นแผลจะระเบิดอย่างรุนแรง เล็งยิงที่ขา ขาระเบิด ล้มลงไปกอง เสร็จแล้วยิงซ้ำแผลที่หัว หัวระเบิด และอีกหนึ่งความสนุกของการเล่นปืนก็คือการเลือกใช้กระสุนที่หลากหลาย Pierce Ammo กระสุนเจาะทะลุ Splash Ammo กระสุนกระจาย Cluster Bomb เล็งยิงขึ้นฟ้า ตกลงมาแล้วระเบิด Slicing Ammo กระสุนตัดเฉือน ยิงปากก่อนและสักพัก damage จะค่อยๆตามมา Flaming Ammo กระสุนธาตุไฟ นอกจากนั้นก็ยังมีกระสุนธาตุอื่นๆให้เลือกใช้อีกเยอะเลย Armor Ammo สร้างพื้นที่ในการเสริม buff พลังป้องกัน Demon Ammo สร้างพื้นที่ในการเสริม buff เพิ่มพลังโจมตี รูปแบบการเล่นที่เปลี่ยนไปของปืนหนักเนี่ย เรียกว่าแข็งแกร่งครบเครื่องจริงๆ น่าฝึกเล่นมาก แชร์เก็บไว้ดู